ฟัตวานี้นะครับพูดถึงการเช็ดบนถุงเท้าหรือรองเท้าในตอนอาบน้ำละหมาดแทนการล้างนะครับ หลายคนไม่รู้นะครับว่าอิสลามมีกฎ นี้อยู่ก็คือว่าถ้าเราใส่ถุงเท้าหรือรองเท้านะครับ ซึ่งสภาพของถุงเท้าหรือรองเท้าเนี่ยก็มีคีลาฟกันนะครับมีเห็นต่างกันแต่ส่วนตัวผมยึดว่า ถุงเท้าหรือรองเท้าที่สามารถเช็ดคุฟได้เนี่ย มันจะต้องครอบคลุม ตั้งแต่ ปลายเท้าไปจนถึงเลยตาตุ่มนะ ก็คือครอบคลุมบริเวณที่ต้องล้างนะครับ โดยที่มันจะทำจากวัสดุอะไรก็แล้วแต่ครับ เช่นถ้าถุงเท้าก็ผมก็ยึดว่าได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเงื่อนไขในฟัตวานี้ พูดถึงไว้ก็คือมี4ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือว่า จะต้องใส่รองเท้าหรือถุงเท้าที่ว่านั้นเนี่ย ตอนที่เรามีน้ำละหมาดอยู่นะครับถ้าเราไม่มีน้ำละหมาดเนี่ยแล้วเราใส่รองเท้าหรือถุงเท้าอันนั้นก็ไม่สามารถที่จะเช็ดคุฟได้นะครับ แต่ถ้าเรามีน้ำละหมาดเราก็สามารถที่จะ เช็ดคุฟ ได้นะครับผม2ครับ คุฟนั้นเนี่ยก็คือรองเท้าหรือถุงเท้าอันนั้นเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพที่สะอาดนะครับไม่มีนาจิส ข้อ3ก็คือการเช็ดคุฟ ในที่นี้เนี่ยเช็ดได้เฉพาะในการเอาน้ำละหมาดเท่านั้นนะครับถ้าอาบน้ำวาญิบเนี่ยต้องถอดนะครับผม แล้วก็ข้อ4ครับระยะเวลาที่สามารถจะเช็ดคุฟได้นะครับ แบ่งเป็น2กรณีนะครับกรณีผู้ที่ไม่ได้เดินทางนะครับผู้ที่อยู่บ้าน สามารถเช็ดคุฟ ได้1วัน1คืนนะครับ ส่วนถ้าผู้ที่เดินทางเนี่ยสามารถเช็ดคุฟได้3วัน3คืนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติผม เริ่มใส่คุฟนะตอนที่ผมมีน้ำละหมาดนะผมใส่คุฟวันจันทร์ ตอนซุบฮีนะครับ ทีนี้ผม รักษาน้ำละหมาดไปจนถึงวันอังคารตอนซุบฮีเลย แล้วผมก็เริ่มอาบน้ำละหมาดโดยเช็ดคุฟเนี่ยตอนวันอังคาร ช่วงซุบฮีนะครับ ถ้าผมเป็นผู้ที่อยู่บ้านผู้ที่ไม่ได้เดินทางเนี่ยผมสามารถเช็ดคุฟได้อีกไปจนถึง ซุบฮีของวันพุธนะครับ แต่ถ้าผมเป็นผู้เดินทางเนี่ย ผมก็สามารถที่จะเช็ดคุฟได้จนถึงซุบฮีของวันศุกร์นะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าตอนซุบฮีของวันศุกร์เนี่ยพอถึงซุบฮีของวันศุกร์ถ้าผมเป็นผู้เดินทางนะ แล้วผมยังมีน้ำละหมาดอยู่เนี่ย ผมก็ ถือว่ายังคงมีน้ำละหมาดนะครับ การหมดเวลาของการเช็ดคุฟไม่ได้หมายถึงน้ำละหมาดจะเสียนะครับตามทัศนะ ที่พูดถึงในฟัตวานี้นะครับผมซึ่งแน่นอนมีคีลาฟนะครับ ส่วนใครที่สงสัยกับประเด็นไหนในเรื่องการเช็ดคุฟเนี่ยสามารถสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ค้นฟัตวาให้ครับอินชาอัลลอฮ์